ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HoroNewGen นะคะ และขอสวัสดี ชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนเมษายน 2565 นะคะ ค่ะก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ไม่สามารถปล่อยคลิปได้ครบทั้ง 12 ราศีเนื่องจากปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ คือมีอาการป่วยก็เลยไม่สามารถทำได้ 4 ราศี ซึ่งในเดือนนี้เราก็ได้ทำการชดเชยให้กับ 4 ราศีแรกไปแล้วนะคะ ค่ะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นคิวของ ชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าลัคนาได้มาจากการคำนวณด้วยเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองลัคนาอะไรสามารถเช็คได้จากลิงก์ด้านล่างของใต้คลิปที่แปะไว้ให้นะคะ ลองใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของตัวท่านไปเช็คหาลัคนาให้ได้ก่อนและมาฟังคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะเน้นกันที่ดูที่ลัคนานะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็มาดูกันนะคะว่าที่กระดานวงกลมตรงหน้าของเราเนี่ยเป็นการจำลองจักรวาลบนท้องฟ้าลงมาอยู่บนหน้ากระดาน เพื่ออธิบายให้เห็นว่าจักรวาลของเราเนี่ยมีดวงดาวมีการเคลื่อนที่ในลักษณะที่เป็นวิถีของวงกลม ดวงดาวแต่ละดวงเมื่อเคลื่อนที่ไปในแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะมีความหมายมีผลกระทบมาถึงโลกของเรา และมีผลกระทบต่อดวงชะตาของมนุษย์เรานะคะ ในจักรวาลของเราจะถูกแบ่งออกเป็น 12 ราศีด้วยกันก็คือ 12 ตำแหน่ง แต่ละตำแหน่งที่ดวงดาวเคลื่อนตัวไปจะมีความหมายเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ เรามาฟังดวงกันเลยนะคะ ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนคือดาวพระพุธแทนด้วย สัญลักษณ์เลข 4 ไทย ซึ่งมีสีเขียวนะคะ ก่อนหน้านี้ดาวพระพุธเนี่ยได้สถิตอยู่ในภพของกัมมะก็คือเรือนของการงานนั่นเองต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยมีเรื่องโดดเด่นในเรื่องของการงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ และในเดือนนี้นี่เองดาวประจำตัวท่านเนี่ยคือดาวพระพุธที่แทนด้วยสัญลักษณ์เลข 4 ไทย ซึ่งมีสีเขียวเนี่ยจะเดินทางยกย้ายในวันที่ 4 เมษายนเข้าสู่ภพลาภะอีก ซึ่งหมายถึงภพของโชคลาภนั่นแปลว่าพลังบุญของตัวท่านกำลังนำพาเรื่องโชคลาภเรื่องสิ่งที่จะได้มาอย่างง่ายดายที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้อีกนะคะ แต่ในขณะเดียวกันในภพเรือนลาภะเนี่ยก็มีดาวพระมฤตยูซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์เลข 0 มีพระราหูที่เดินทางยกย้ายมาจากราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมแล้วเข้ามาอยู่ในภพเรือนลาภะจริงๆแล้วจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เพราะว่าพระราหูเนี่ยยกย้ายมาในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเทวีโชค ก็คือค่อนข้างที่จะให้โชคให้ลาภและเป็นภพเรือนลาภะเป็นภพเรือนโชคลาภของชาวลัคนาราศีมิถุนด้วย ท่านมีเรื่องที่จะต้อง จากนี้ไป 18 เดือนหรือ 1 ปีครึ่งเนี่ยจะมีเรื่องโชคลาภเข้ามาในชีวิตท่านนะคะ แต่ในช่วงเดือนเมษายนนี้ยังมีดาวพระมฤตยูก็คือดาวเลข 0 หรือดาวพระเกตและเลข 9 เข้ามาร่วมอยู่ด้วย ก็เลยทำให้อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ ผู้คนที่มีความหมั่นไส้อิจฉาขัดแข้งขัดขาอยู่บ้าง เรื่องที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่เป็นเรื่องที่ไม่น่ากังวล เพราะว่าตัวท่านยังสามารถจัดการได้อยู่ พลังบุญในตัวท่านยังมีมากกว่าอยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่เรื่องของการเงินเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการเงินเนี่ยจากที่ก่อนหน้านี้ท่านได้สถิตอยู่ในภพเรือนมรณะ ก็คือดาวพระศุกร์แทนด้วยสัญลักษณ์เลข6ไทย ซึ่งมีสีฟ้า ก่อนหน้านี้ได้สถิตคู่กับดาวพระเสาร์ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นเลข7ไทยสีม่วง ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์ไม่ถูกกันเนาะพออยู่ในภพเรือนมรณะแบบนี้ในช่วงที่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีความอึดอัดอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าพอมาในวันที่1เมษายนนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยจะยกย้ายจากราศีมังกรหรือภพมรณะเนี่ยเข้าสู่ภพสุภะก็คือราศีกุม และในวันที่7เมษายนเนี่ยก็ยังมีดาวพระอังคารซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์เลข3ไทยมีสีชมพูก็เดินทางมาประกบคู่กันกับดาวพระศุกร์อีกได้เป็นคู่ที่ทำให้ยิ่งส่งเสริมให้ท่านจะมีชื่อเสียงในเวลานี้ มีคนกล่าวขานเหมือนกับว่าท่านทำผลงานอะไรบางอย่างให้ผู้คนได้ชื่นชมด้วยและทำให้การเงินของท่านเนี่ยจะโดดเด่นขึ้น ซึ่งการที่ดาวพระศุกร์เดินทางมาอยู่ในภพสุภะแบบนี้ดาวพระศุกร์เองก็ยังได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าอุจจาวิราชนั่นแปลว่ามีพลังที่สูงเด่นแล้วกำลังจะเดินทางไปสู่ตำแหน่งสูงสุดก็คือตำแหน่งมหาอุดในเดือนถัดไปและในเดือนถัดไปก็จะมีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของการงานทำให้การงานนั้นเนี่ยทำให้ท่านได้รับเงินมากขึ้นหรือได้รับเงินสูงขึ้นนะคะในกรณีของท่านใดที่อาจจะขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะทำให้ท่านเนี่ยได้เงินมากขึ้นในตำแหน่งนั้นๆนะคะ ต่อมานะคะจะมีเหตุการณ์สำคัญซึ่งเป็นเหตุการณ์ใหญ่ในรอบปีนี้เลยนะคะก็คือดาวพระพฤหัสซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์เลข5ไทยมีสีส้มนะคะในวันที่8เมษายนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยจะยกย้ายจากราศีกุม หรือจากภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะซึ่งหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงความสุขความเจริญด้วย ท่านจะยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งภพเรือนที่ชื่อว่ากัมมะก็คือการงานนั่นแปลว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะมีความโดดเด่นมั่นคงในฐานะทางการงานมากขึ้นไปอีกนะคะและยิ่งไปเจอกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์เลข1ไทยซึ่งมีสีแดงนะคะท่านยิ่งเป็นคู่มิตรกันเข้าไปอีกนะคะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูทำให้ท่านยิ่งโดดเด่นทางการงานน่าจะมีตำแหน่งขยับขยายสูงขึ้นได้รับการโปรโมทหรืออย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้ท่านเจริญเติบโตขึ้นในทางหน้าที่การงานนะคะ และต้องบอกว่าเป็นความมั่นคงที่จะเกิดไปยาวๆเลยนะคะตลอด1ปีเต็มเพราะว่าดาวพฤหัสตรงนี้ได้เดินทางยกย้ายเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีในทางโหราศาสตร์ซึ่งแปลว่ามั่นคงยั่งยืนนะคะและเป็นรอบเวลาในรอบ12ปีด้วยที่ดาวพฤหัสเดินทางยกย้ายมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีมิถุนในเรื่องของการงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและในขณะเดียวกันในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกเช่นกันนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ยังโสดอยู่ขอแสดงความยินดีด้วยเลยปีนี้จากวันที่8เมษายนเป็นต้นไป คุณจะได้มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ดูดีมีเขาเรียกว่าภูมิฐาน แล้วก็มีฐานะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความมั่นคงในชีวิต และที่สำคัญจะมาจากในหน้าที่การงาน จะมาจากการร่วมงานกัน จะได้รู้จักกันในเรื่องของการติดต่อการงานด้วยกันนะคะ ถ้าตกลงปรงใจคบกันก็จะคบกันได้ยืดยาว และถือว่าเป็นคู่ครองที่ดี เป็นคู่ครองของท่านและเป็นเวลาของท่านนะคะ ก็ลองพิจารณาใช้ดุลพินิจของท่านทำความรู้จักกันไปได้นะคะและสำหรับท่านใดที่เป็นคู่แฟนคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ต้องบอกว่าปีนี้ก็เป็นปีที่เหมาะสมมากๆของการแต่งงานและมีบุตรได้ด้วยเช่นกัน ในกรณีของท่านใดที่แต่งงานกันมาแล้วสักระยะหนึ่งวางแผนมีบุตร ก็อยากจะแนะนำว่าเป็นปีที่ดีมากๆที่เหมาะกับการมีบุตรในปีนี้นะคะ ค่ะและในช่วงกลางเดือนเมษายนนะคะ ก็จะมีการยกย้ายของดาวพระอาทิตย์นะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์เลข1ไทยซึ่งมีสีแดงนะคะ ท่านจะยกย้ายจากภพเรือนกัมมะเข้าสู่ภพลาภะของชาวลัคนาราศีมิถุน ต้องบอกว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูง ผู้ใกล้ชิดสนิทกัน ท่านจะนำพาโชคลาภมาให้นะคะ ก็ลองสังเกตดูช่วงปลายเดือนน่าจะมีเรื่องราวดีๆ มาจากเพื่อนฝูงของท่านแนะนำมาหรือนำพามาให้นะคะ และยังประกอบกับพระเกศซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์เลข9ไทยมีสีม่วงนะคะ ท่านก็จะยกย้ายจากภพลาภะเข้าสู่ภพกัมมะก็คือเดินทางสวนกันในช่วงประมาณปลายเดือน การที่พระเกศเข้ามาประกบคู่กับเจอกับดาวพฤหัส แบบนี้ก็ยิ่งทำให้ได้รับโชคเกี่ยวกับทางด้านการงานเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าพระเกศกับพฤหัสมาก็ยิ่งส่งเสริมให้ท่านได้มีเรื่องราวมหัศจรรย์เกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะค่ะสำหรับการวิเคราะห์ด้วยโหราศาสตร์ไทยก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พ่อมดเมอร์ลินเพื่อดูรายละเอียดในเรื่องของการงานการเงินและความรักกันอีกนะคะ ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในการเปิดไพ่พ่อมดเมอร์ลินนะคะ ต้องบอกว่าพ่อมดเมอร์ลินขึ้นมาให้ความโดดเด่นไปในเรื่องของความรักค่ะ โดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับคนโสด ท่านใดที่ยังโสดอยู่ท่านจะได้พบเจอกับความรักที่มากับตำแหน่งหน้าที่การงานที่โดดเด่น คนที่จะเข้ามาจีบหรือเข้ามาในชีวิตท่าน จะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีเกียรติยศ มีตำแหน่งมีชื่อเสียง และในกรณีที่เป็นความรักของท่านที่ มีแฟนแล้วเป็นตัวเป็นตนชัดเจนหรือมีครอบครัวแล้ว ต้องบอกว่าเดือนนี้ท่านจะได้รับการสนับสนุนทางการงานจากคนรักของท่านเป็นอย่างดี เขาจะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในการทำงาน หรือบางทีบางท่านเนี่ยมีโปรเจกต์ที่จะทำร่วมกันกับคนรักด้วยนะคะ จะเป็นความเจริญก้าวหน้าที่จะพากัน สำเร็จไปในอีกขั้นหนึ่งในเรื่องของการงานนะคะ ต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ไพ่พ่อมดเมอร์ลินขึ้นมาว่าการเงินของท่านจะโดดเด่นมาจากการงานค่ะ หมายถึงว่าจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการ โชคทางการเสี่ยงอะค่ะ ก็คือทางไพ่พ่อมดเมอร์ลินแนะนำว่าไม่ให้เสี่ยงโชคจาก เรื่องการพนันนะคะ เพราะว่าการเงินของท่านจะมาจากการงานเป็นสำคัญนะคะในเดือนนี้ต้องบอกว่าในเดือนนี้ท่านได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างดีในเรื่องของการทำงานร่วมกันนะคะ แต่จะมีอยู่จุดหนึ่งเป็นจุดเล็กๆที่อาจจะมีปัญหากับในกลุ่มของเพศหญิงนิดหน่อยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ถ้าเกิดท่านมีความจำเป็นที่จะต้องติดต่องานกับ เพศหญิงบางทีก็อาจจะต้องให้เพื่อนร่วมทีมช่วยจะดีกว่า ถ้าติดต่อด้วยตัวท่านเองบางทีอาจจะไม่ค่อยลงกันหรืออาจจะไม่ค่อยสำเร็จได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ในกรณีที่ติดต่อกับผู้หญิงนะคะ ค่ะและมีอีกจุดหนึ่งที่ท่านไพ่พ่อมดเมอร์ลินให้มานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ ความรักแดนไกลนะคะ อันนี้กรณีของท่านใดที่มีความหวังในการติดต่อกันแต่ยังไม่ได้พบเจอกัน ติดต่อกันผ่านออนไลน์ หรือการแชทกันคุยกันเนี่ยท่านจะได้พบเจอกับความรักประเภทที่อาจจะเป็นความรักแบบยังไม่มั่นคง เป็นความรักที่สนุกสนาน ยังมีความเป็นเด็กอยู่ ยังไม่มีความเป็นผู้ใหญ่สักเท่าไหร่ แต่ท่านจะได้เจอกับความรักของคนที่เขาค่อนข้างหน้าตาดี มีเสน่ห์ ท่านอาจจะหลงรักได้ง่ายๆ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันยาวๆนิดนึงนะคะ กว่าจะผ่านเวลานี้ไปได้ก็จะเห็นถึงความมั่นคงในภายหลัง แต่ถ้าผ่านเวลานี้ไปไม่ได้ก็ไม่ขอให้ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยยังมีโอกาสได้พบเจอกับความรักที่ดีกับคนที่มีตัวตนอยู่จริงและก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอะนะคะ เพราะฉะนั้นความรักในเรื่องของการที่ได้พบกันแบบเรียวก็คือจะมั่นคงกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นความรักที่มาจากโลกออนไลน์เนี่ยก็คือจะยังไม่ใช่นะคะ ค่ะอย่างไรก็ตามขอให้ใช้ดุลพินิจในการพิจารณาด้วยตัวท่านเองด้วยนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าโดยภาพรวมแล้ว ชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นเดือนที่ดีของท่านมากๆจากนี้ไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ โดยภาพรวมทั้งหมดในเดือนเมษายนก็จะประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติติดตามช่อง HoroNewGen นะคะ และพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ